ห้า กูตทันตสูตร การทำความดีที่ลงทุนน้อยแต่ได้ผลมาก ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จจาริกไปแคว้นมคธพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ได้เสด็จถึงหมู่บ้านพราหมณ์ชื่อคานุมัตตะ ประทับณสวนอัมพลัตถิกา สวนมะม่วงหนุ่ม ใกล้หมู่บ้านคานุมัตตะนั่นเอง ซึ่งหมู่บ้านนี้พระเจ้าพิมพิสารได้พระราชทานให้พราหมณ์กูตทันตะเป็นผู้ครอบครอง ครั้งนั้นพราหมณ์กูตทันตะกำลังเตรียมบูชามหายัน โดยการจับโคผู้เจ็ดร้อย ลูกโคผู้เจ็ดร้อย ลูกโคเมียเจ็ดร้อย แพะเจ็ดร้อย แกะเจ็ดร้อย รวม สามพันห้าร้อย ตัวไปผูกไว้กับหลักเพื่อบูชายัน ส่วนพราหมณ์และคหบดีชาวคานุมัตตะได้สดับข่าวว่า บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาประทับ ณ สวนอัมพลัตถิกาแล้ว พระองค์ทรงมีพระเกียรติคุณระบือไปว่าเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ จึงชวนกันไปเฝ้า เดินไปกันเป็นหมู่หมู่ พราหมณ์กูตทันตะพักกลางวันอยู่บนปราสาทชั้นบน ได้เห็นพราหมณ์และคหบดีกำลังเดินกันไปเป็นกลุ่มๆ จึงถามคนใกล้ชิด พราหมณ์กูตทันตะคิดว่า สมณโคดมคงจะทราบมหายันสามประการ พร้อมด้วยบริขารสิบหก บริขารคือเครื่องประกอบ เราควรไปถามพระสมณโคดม เขาจึงไปกับชาวบ้านเหล่านั้น เวลานั้นมีพราหมณ์หลายร้อยคนมาพักอยู่ที่หมู่บ้านคานุมัตตะ ด้วยหวังว่าจะบริโภคมหายันของกูตทันตพราหมณ์ ได้พากันห้ามปรามเขาไม่ให้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ด้วยเหตุผลเดียวกับที่พราหมณ์พวกหนึ่งได้ห้ามโสนทันตพราหมณ์ในเรื่องก่อน และกูตทันตะก็ตอบทำนองเดียวกันกับที่โสนทันตพราหมณ์ตอบ ตกลงว่าพราหมณ์กูตทันตะได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ขอให้ทรงแสดงธรรมเกี่ยวกับเรื่องยันสมบัติสามประการ ขอให้ทรงแสดงธรรมเกี่ยวกับเรื่องยันสมบัติสามประการ ซึ่งมีบริขารสิบหก พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเล่าเรื่องพระเจ้ามหาวิชิตราช กษัตริย์ในอดีตให้ฟังว่าทรงมั่งคั่งมาก ทรงปรารภจะบูชายันเพื่อให้ได้บุญกุศลเป็นเหตุ ให้สมบัติของพระองค์ยั่งยืน เป็นประโยชน์และความสุขแก่พระองค์ตลอดไป จึงตรัสเรียกพราหมณ์ปุโรหิต พราหมณ์ผู้สอนธรรมในราชสำนักมาตรัสถามว่าจะทำอย่างไร พราหมณ์ปุโรหิตทูลว่า ให้กำจัดเสี้ยนหนามของบ้านเมืองเสียก่อน คือปราบโจรผู้ร้าย แต่วิธีปราบนั้นให้ปราบที่ต้นเหตุคือ จัดการเศรษฐกิจให้ดี ให้ทุกคนมีพอกินพอใช้ตามสมควร ไม่ขาดแคลนปัจจัยพื้นฐาน อันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิต มอบข้าวเปลือก หรือข้าวพันธุ์ดีแก่เกษตรกรผู้ขยัน มอบทุนแก่พ่อค้าวานิช และปูนบำเหน็จแก่ข้าราชการตามโอกาสอันควร พระเจ้ามหาวิชิตราช ทรงได้ทำตามคำแนะนำของพราหมณ์ ปรากฏว่าได้ผลดี ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข ทุกคนขวนขวายประกอบการงานตามหน้าที่ของตน ไม่เบียดเบียนกัน บ้านเมืองไม่มีเสี้ยนหนาม ทรงปรึกษาพราหมณ์ปุโรหิตว่าจะให้ทำอย่างไรต่อไป พราหมณ์ทูลแนะนำให้ปรึกษาหารือ ขอความร่วมมือในกิจการต่างๆ คือ จะทำสิ่งใด ก็ปรึกษาหารือ ขอความยินยอมจากกษัตริย์ผู้น้อย อำมาตย์ พราหมณ์ ผู้ครองเมืองเล็กเมืองน้อย รวมทั้งคหบดีผู้มั่งคั่ง เพื่อความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เมื่อบุคคลเหล่านั้นเห็นด้วยแล้ว จึงค่อยทรงกระทำ ทั้งสี่พวกนี้เรียกรวมว่า ฝ่ายอนุมัติสี่ จัดเป็นบริขาร หรือบริวารของยัน องค์พระเจ้ามหาวิชิตราชเองทรงประกอบด้วยคุณสมบัติแปดประการคือ หนึ่ง อุภโตสุชาติ สอง ทรงมีรูปงาม สาม ทรงมั่งคั่ง สี่ ทรงมีกำลังคน คือสมบูรณ์ด้วยเสนาทั้งสี่เหล่า ซึ่งอยู่ในวินัย คอยปฏิบัติตามพระราชบัญชา สี่เหล่า คือกองทัพช้าง ม้า รถ และพลเดินเท้า ห้า ทรงมีพระราชศรัทธา หมั่นบริจาค เป็นประดุจบ่อ เป็นที่ดื่มของสมณพราหมณ์ คนกำพร้าคนเดินทางวณิพก ยาจกคนขอทานยากจน หก ทรงเป็นพหูสูตร ทรงศึกษามาก เจ็ด ทรงทราบความหมายของข้อความที่ทรงศึกษานั้นว่า ข้อนั้นข้อนี้มีความหมายอย่างนั้นอย่างนี้ แปด ทรงเป็นบัณฑิตเฉียบแหลม นี่ก็เป็นบริขาร หรือเป็นบริวารของยัน รวมเป็นสิบสอง ฝ่ายพราหมณ์ปุโรหิตประกอบด้วยคุณสมบัติสี่ประการคือ หนึ่ง เป็นอุภโตสุชาติ สอง เป็นผู้มีการศึกษาดีจำมนได้จบไตรเพท สาม เป็นผู้มีศีล มีความประพฤติดี สี่ เป็นผู้มีปัญญา นี่ก็นับเป็นบริขาร หรือบริวารของยันอีกสี่ประการ รวมเป็นสิบหก ยัญยสัมปทา คือความสมบูรณ์แห่งยันสามประการคือ เมื่อทรงทำมหายันอยู่ ไม่ได้เดือดร้อนพระทัยว่า หนึ่ง ทรัพย์สมบัติของเราจักหมดสิ้นไป สอง กำลังหมดเปลืองไป สาม ได้หมดเปลืองไปแล้ว นี่คือยัญญสัมปทาสามประการ ประกอบด้วยบริขารสิบหกดังกล่าวมา พราหมณ์ปุโรหิตได้แสดงธรรมเพื่อกำจัดความเดือดร้อนพระทัยของพระเจ้ามหาวิชิตราชหากพึงมีต่อไปว่า คนที่มาสู่ยันพิธีของพระเจ้ามหาวิชิตราช ย่อมมีทั้งคนมีศีลธรรมและคนไม่มีศีลธรรม ในการนี้ ขอให้พระราชาทรงคำนึงถึงแต่ผู้ที่มีศีลธรรมเท่านั้น ส่วนผู้ที่ไม่มีศีลธรรม จะได้รับผลแห่งกรรมของเขาเอง เพื่อความสบายพระทัยของพระราชาในการทำมหายันคือการบริจาคทาน เรื่องนี้เป็นตัวอย่างอันดี สำหรับผู้บริจาค ซึ่งรู้สึกตะขิดตะขวงใจในผู้รับว่า จะเป็นผู้มีศีลธรรมหรือไม่ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับกูตะทันตพราหมณ์ต่อไปอีกว่าพราหมณ์ปุโรหิตพระเจ้ามหาวิชิตราชได้ทูลพระราชาว่า เมื่อทรงบำเพ็ญมหายันสามประการ ซึ่งมีบริขารสิบหกดังกล่าวนี้แล้ว ย่อมไม่มีใครติเตียนได้ในกรณีต่างๆเช่น ทรงทำมหายันเพียงผู้เดียว ไม่ได้ชักชวนอนุยนตกษัตริย์เป็นต้น และติเตียนไม่ได้ในคุณสมบัติส่วนพระองค์ และแม้ในคุณสมบัติของปุโรหิตของพระองค์ พระศาสดาตรัสต่อไปว่า ในยันนั้นไม่ต้องฆ่าสัตว์ชนิดใดๆเลย ไม่ต้องตัดต้นไม้มาทำเป็นหลักยันเป็นต้น ไม่ต้องมีอาชญาคุกคามต่อทาสกรรมกร ไม่ต้องทำให้เขามีหน้านองด้วยน้ำตา ร้องไห้ ทำการงานที่เขาไม่ปรารถนาจะทำ เพราะยันนั้นสำเร็จได้วุฒ เพราะยันนั้นสำเร็จได้ด้วยวัตถุเพียง เนยใสน้ำมันเนยข้นเปลียงน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้น พวกอนุยันตกษัตริย์อมาตย์พราหมณ์ พวกอนุยนตกษัตริย์อมาตย์พราหมณ์และคหบดีผู้มั่งคั่ง ก็ยินดีบริจาคทานตามอย่างพระเจ้ามหาวิชิตราช เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วพวกพราหมณ์บริวารของกูตะทันตะ ก็ส่งเสียงอื้ออึงขึ้นด้วยความยินดี ชื่นชมพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้า ส่วนกูตะทันตพราหมณ์นั่งนิ่งเฉย เมื่อถูกเพื่อนพราหมณ์ถามถึงอาการที่นั่งเฉยนั้น ว่าไม่ยินดีหรืออย่างไร เขาตอบว่ายินดีมากแต่กำลังคิดอยู่ว่าพระเจ้ามหาวิชิตราช หรือพราหมณ์ปุโรหิตของพระองค์ในครั้งนั้น คนใดคนหนึ่งคือพระสมณโคดมในบัดนี้ใช่หรือไม่ เขาทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงข้อสงสัยนั้น พระพุทธองค์ตรัสว่า พราหมณ์ปุโรหิตของพระเจ้ามหาวิชิตราชในครั้งนั้น ก็คือพระองค์เองในกาลบัดนี้ กูตทันตพราหมณ์ทูลถามต่อไปว่า ยันอย่างอื่นที่ใช้ทรัพย์น้อยกว่า มีการตระเตรียมน้อยกว่า และมีผลมากกว่ายันสมบัติทั้งสามประการ ซึ่งมีบริขารสิบหกนี้มีอยู่หรือไม่ พระพุทธองค์ทรงแสดงการบำเพ็ญคุณงามความดี ซึ่งใช้ทรัพย์น้อย มีการตระเตรียมน้อย แต่มีผลมากโดยลำดับดังนี้ หนึ่ง การให้ทานเป็นนิจ อุทิศท่านผู้มีศีล เป็นอนุกูลยัน คือรักษาธรรมเนียมที่ดีของตระกูลเอาไว้ ยันเช่นนี้ไม่มีการฆ่าไม่มีการเบียดเบียน พระอรหันต์ทั้งหลายย่อมเข้าไปในยันเช่นนี้ สอง การสร้างวิหารทาน คือที่อยู่อาศัย ถวายอุทิศส่งที่จรมาจากทิศทั้งสี่ สาม การถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ หรือไตรสรณคม ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก หรือเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต เป็นการนำชีวิตเข้าสู่ทิศทางอันถูกต้อง ซึ่งจะก้าวเดินไปได้อีกไกล ในวิถีทางแห่งชีวิตอันถูกต้องนั้น สี่ การรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ห้า การออกบวชด้วยศรัทธา เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลของบรรพชิต ต่อจากนั้น พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงจุลศีล มัชฌิมศีล และมหาศีล ฌานสี่ และวิชาแปดตามลำดับ กูตทันตพราหมณ์ทูลสรรเสริญพระธรรมเทศนาว่าแจ่มแจ้ง เหมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดเป็นต้น ปฏิญาณตนเป็นอุบาสก ถึงพระรัตนตรัยตลอดชีวิต สั่งให้ปล่อยสัตว์ชนิดต่างๆที่นำมาผูกไว้เพื่อบูชายัญทั้งหมด พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมแก่พราหมณ์คือ อนุปุพพิกถาห้าอันได้แก่ ทานศีลสวรรค์ ผลของทานและศีล กามาทีนวะ โทษของกาม และเนคขมานิสงส์ ผลดีของการออกจากกาม ให้พราหมณ์มีจิตใจอ่อนโยนพอสมควรแล้ว จึงทรงแสดงอริยสัจสี่ต่อคือ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ ทุกข์สมุทัย นิโรธและมรรคตามลำดับ พราหมณ์ฟังธรรมแล้วบรรลุโสดาปัตติผลเป็นโสดาบัน สิ้นความเคลือบแคลงสงสัยในคุณพระรัตนตรัย ไม่ต้องมีผู้อื่นเป็นปัจจัย ในคำสอนของพระศาสดา คือไม่ต้องเชื่อผู้อื่นเหมือนก่อน เพราะได้เห็นด้วยตาตนเองแล้ว ทูลอาราธนาพระศาสดาเพื่อเสวยภัตตาหารที่นิเวศของตนในวันรุ่งขึ้น พระผู้มีพระภาคทรงรับอาราธนาโดยดุษณี วันรุ่งขึ้นเสด็จพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ไปเสวยที่นิเวศของกุตทันตพราหมณ์ เสร็จแล้วทรงแสดงธรรมให้พราหมณ์และบริวารสมาทาน เพื่อความอาถรรพ์ ร่าเริงในการปฏิบัติธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วเสด็จกลับ ในพระสูตรนี้แสดงถึงสาระสำคัญแห่งการปฏิบัติที่ถูกต้องดีงาม หลายอย่างทั้งทางโลกและทางธรรม เช่น หนึ่ง การกำจัดเสี้ยนหนามของบ้านเมือง ต้องกำจัดที่ต้นเหตุ เช่นจัดการเศรษฐกิจให้ดี ให้ทุกคนมีงานทำ และให้คนมีศีลธรรมประจำใจ เป็นการกำจัดโจรผู้ร้ายในสังคม สอง ผู้ใหญ่จะทำอะไร ควรปรึกษาหารือขอความยินยอมจากผู้น้อยด้วย เพื่อเขาจะได้ให้ความร่วมมือด้วยความเต็มใจ สาม ผู้เป็นใหญ่ควรมีคุณสมบัติของผู้ใหญ่ มีคุณลักษณะที่ดี เป็นที่ยกย่องยอมรับของผู้น้อย สี่ ที่ปรึกษาใกล้ชิดของผู้ใหญ่ ควรเป็นคนดีมีศีลธรรม และมีปัญญา มีบุคลิกลักษณะน่านิยมน่านับถือ ห้า การบำเพ็ญคุณงามความดีนั้น แม้มีทรัพย์น้อย ก็อาจทำได้มาก ถ้าตั้งใจทำให้ดีและทำเป็น ไม่ต้องมีทรัพย์เลย ก็สามารถบำเพ็ญคุณงามความดีได้สูงกว่าผู้มีทรัพย์มากเสียอีก ผู้ขัดสนจนทรัพย์จึงไม่ควรท้อถอย และสิ้นกำลังใจในการทำคุณงามความดีต่อไป